ขอถวายความ นอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล่าว ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้มาพูด เรื่องการขาดจากไตรสรณคม ที่มีปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎ ลำดับเล่มที่สามสิบเก้าคัมภีร์ขุททกนิกาย ขุททกปาฐะอรรถกถา ท่านได้แสดง ถึงการขาดจากพระรัตนตรัย เกิดขึ้นได้สองลักษณะด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง อนวัชชะ การขาดที่ไม่มีโทษ คือการที่บุคคลพูดถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว สอง สาวัชชะ การขาดที่มีโทษ คือการที่บุคคลพูดถึงพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งสิ้นศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย เปลี่ยนไปเคารพนับถือผู้อื่น ว่าเป็นครูเป็น ศาสดาอาจารย์ที่ประเสริฐยิ่งกว่าพระรัตนตรัย ทั้งสองลักษณะนี้ มีได้แก่ปุถุชนเท่านั้น ส่วนพระอริยบุคคลทั้งหลายไม่มีการขาด หรือเศร้าหมองแห่งสรณคมเลย ศรัทธา สติ และปัญญาของปุถุชนนั้น ดุจปุยนุ่นที่วาง ไว้ในที่ที่ลมพัดปลิวไปได้ ฉะนั้นเมื่อได้ยินผู้อื่น กล่าวสรรเสริญคุณไสยศาสตร์ ภายนอกพระพุทธศาสนาหรือสรรเสริญครูอาจารย์อื่นว่ามีคุณ มีอานุภาพช่วยดับทุกข์ร้อนได้ ทำให้ได้ลาภสักการะสวัสดิมงคล ก็ละพระรัตนตรัยไปนับถือคุณภายนอกพระพุทธศาสนา ถ้าเห็นว่าผู้อื่นประเสริฐกว่าพระรัตนตรัยในการใด ไตรสรณคมก็ขาดในการนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย อรรถกถาจารย์ท่านได้ อธิบายขยายความ ต่อไปอีกว่า สาเหตุที่ทำให้สรณคมเศร้าหมองและมีผลน้อยนั้นมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน ประการที่หนึ่ง อัญญาณะ การถือไตรสรณคม โดยปราศจากปัญญา มิได้ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ ในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ สอง สังสยะ การถือไตรสรณคม โดยมีความเคลือบแคลงสงสัย เช่น พระรัตนตรัยจะเป็นสรณะที่พึ่งได้จริงหรือ จะมีบุญแก่ผู้นับถือจริงหรือดังนี้เป็นต้น สาม มิจฉาญาณะ การถือไตรสรณคม โดยความรู้ผิดเช่น นับถือพระรัตนตรัยอย่างเป็นของขลัง เข้าใจว่าการถึงสรณะคือการเข้าไปอ้อนวอนขอ สี่ อนาทระ การถือไตรสรณคมโดยไม่เอื้อเฟื้อต่อพระรัตนตรัย คือไม่แสดงความเคารพนับถืออย่างจริงจัง มิได้ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณและพระสังฆคุณ ในเวลาใดๆเลย คุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา เพราะฉะนั้น ถ้าหากได้ระลึกถึงอยู่บ่อยๆ ศรัทธานั้นย่อมเพิ่มพูนงอกงาม และมีกำลัง นั่นคือความตั้งมั่นดีแห่งสรณคม อันหนึ่ง เพราะได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆนั่นเอง ก็ย่อมเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า ตนได้อยู่ร่วมกับพระพุทธเจ้า ได้อยู่ร่วมกับพระธรรม ได้อยู่ร่วมกับพระสงฆ์ เมื่อเป็นเช่นนี้เวลาที่ประสบเหตุการณ์ หรือปัจจัยที่ยั่วยุให้เกิดการละเมิดศีล หิริโอตตัปปะ คือความละอายเกรงกลัว บาปก็ย่อมตั้งขึ้นได้ฉับพลัน เหมือนกับว่ากำลังทำบาปเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า เบื้องหน้าพระธรรมและพระสงฆ์ ข้อนั้นเป็นเหตุให้ยับยั้งการทำบาปคราวนั้นได้ และนั่นก็จะเป็นเหตุให้ศีลบริบูรณ์ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล